แรนดอมความรักนะคะ วันนี้หมอดาวจะพาเช็คหัวใจนะคะ คนที่เขาอยู่ในใจคุณเสมอ คุณไม่เคยลืมเขาเลยนะคะ ต่อให้วันเวลาเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลือนรางนะคะ เลือนลางนะคะ เนิ่นนานนะคะ คุณ คุณก็ไม่เคยลืมเขา แล้วเขาล่ะ ลืมคุณหรือยังนะคะ คนคนนั้นลืมคุณหรือยัง พลังงานแรนดอมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เรามาเช็คกันดูนะ ถามหัวใจเขาคนนั้นดูว่า ระหว่างที่ห่างหายกันไปเนี่ยนะคะ เขาลืมคุณแล้วหรือยัง ทั้งที่คุณน่ะไม่เคยลืมเขาเลย ถ้าใครมาเจอคลิปนี้นี่คือความรักของคุณ ลีลาของคุณนะคะ หรืออ่า คุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะ คนที่หายไป คนที่อยู่ในใจคุณ เขาลืมคุณแล้วหรือยัง เขายังไม่เคยลืมคุณเลย ความรักยังคุกรุ่นอยู่ค่ะนะคะ เห็นไหม นี่คือไฟแห่งรักนะคะ ต่อให้เขาห่างหายจากคุณไปนานแสนนาน คุณก็ไม่เคยลืมเขาและเขาก็ไม่ลืมคุณเช่นกันนะคะ เขายังเฝ้ามองคุณเหมือนดาวในตะเกียงนะคะ คุณเหมือนดวงดาวนะคะ เขาอาจจะแอบส่องคุณอยู่ก็ได้นะนะคะ เขาไม่ลืมคุณนะ เขาก็ไม่ลืมคุณเช่นกัน มาดูซิ คุณเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมนะคะ ที่เขามองว่านี่คุณนี่แหละคือผู้หญิงที่เขาหมายปองนะ เขายังคาดหวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ คุณจะต้องเป็นผู้หญิงของเขานะคะ คุณคือแม่บ้านแม่เรือน เป็นแม่ของลูก หรือว่าเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมที่เขาอยากได้อยากดูแลหรือว่าเขาแค่ขอแค่ได้มองนะคะ เขาก็มีความสุขแล้ว จริงหรือเปล่า มาดูใบที่สามนะ ดูสิทั้งที่เขาเป็นผู้ชายหลั่นล้านะ คนคนนี้เขาไม่ยึดติดกับใครนะ เขาเป็นนักเดินทางนะคะ เขาเป็นเขาเป็นคนนักท่องเที่ยวนะคะ รักสนุกไม่ผูกพัน ใครมาเจอคลิปนี้นะ ต่อให้คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มาเจอคลิปนี้แสดงว่าคนที่คิดถึงอยู่เนี่ย เขาเป็นอ่าเพย์บอย เป็นคาสโนวา คาสโนวีนะคะ เป็นคนรักสนุกไม่ผูกพัน หรือนิสัยก็ยังเด็กๆอยู่นะคะ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้จักโตนะ หมายถึงว่าไม่ ไม่ชอบให้ใครมาผูกมัด รักอิสระนะ ดูซินะคะ ใบที่สี่ ไม่แน่นะ เขาอาจอยากกลับมาหาคุณค่ะ เขาส่องยังไม่พอนะคะ เขาอยากกลับมาพูดมาคุยนะคะ หรือนะคะ อยากกลับมาเป็นแฟนกับคุณนะคะ แล้วทำไมต้องรอล่ะเนาะ เพราะอะไรนะคะ มาดูใบสุดท้ายนะ เพราะอะไร ว้าวนะคะ โรแมนติกมากนะคะ เพราะเขาและคุณเนี่ยนะคะ ดูสิ เขาและคุณเนี่ยมีวาสนาต่อกันนะ นะคะ มีวาสนาต่อกันนะคะ จักรพรรดิ และราชินี คุณกับเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็ได้ในอนาคตนะคะ ถ้าใครมาเจอคลิปนี้นะคะ แสดงว่าคนที่อยู่ในใจคุณเนี่ยนะคะ เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่คุณก็ได้นะคะ จักรพรรดิอาจ <laughs> ลิ้นรัวแล้วนะคะ จักรพรรดินี่หมายถึงนะคะ เนื้อคู่นะนะคะ ราชินีก็หมายถึงเนื้อคู่ด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหนุ่มโสดหรือสาวโสด คุณมาเจอคลิปนี้นี่คือลีลาชีวิตของคุณ คนที่คุณไม่เคยลืมเนี่ย ในอนาคตคุณกับเขาจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกนะคะ ไม่แน่นะ อาจพัฒนาเป็นแฟนกันก็ได้นะคะ เพราะเขาและคุณน่ะ ต่างคนต่างไม่เคยลืมกันเลยนะคะ ทั้งที่เขาเป็นนักเดินทางนะคะ ทั้งที่เขาเป็นเป็นคนรักสนุกไม่ผูกมัดนะเนี่ยคนเนี้ยนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ชอบอิสระนะคะ แต่เขาก็ไม่เคยลืมคุณนะคะ ไม่แน่นะ อนาคตคุณสองคนอาจจะได้โคจรมาเจอกันนะคะ แล้วพัฒนาเป็นแฟนกันก็ได้นะคะ ใครมาเจอคลิปนี้ ใครที่กำลังเจอปัญหาชีวิตนี้อยู่ หรือว่ามีคนที่อยู่ในใจลึกๆ ไม่เคยลืมเนี่ย อาจจะเป็นลีลาชีวิตของคุณก็ได้นะคะ กดหัวใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และน้อมรับด่วนเลยนะจ๊ะ ขอให้โชคดี ขอให้ความรักหวานหอมและโรแมนติกแบบนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ